มารับทีฟากลับบ้าน เดินดีๆ ทีฟากินเองเก่งจังเลย ค่อยๆเคี้ยวลูก สกปรก สวัสดีค่ะ ช่อง PatFa Channel นะคะ วันนี้ทีฟาได้บัตร Kidzooona มาสวนเด็กเล่นสำหรับเด็กค่ะ เลิกเรียนพอดี
ตอนนี้เรามาถึง Kidzooona แล้วนะคะ ว้าว สถานที่ใหญ่มาก แถมยังสะอาดด้วยค่ะทุกคน
ทีฟ้า อุ้ย ถ่ายรูปได้ปะเนี่ย ทีฟ้าเลือกเล่นไม่ถูกเลยค่ะ ไปไหน ไปไหน ไปสิ <laughs> หลับไปเลย สนุกใหญ่เลยดู
ทุกท่านโปรดตรวจสอบเวลาออกด้านล่างใบเสร็จหากออกเกินเวลาทำงาน
มานี่เร็ว
Kidzooona ขออนุญาตคิดค่าบริการเพิ่มค่ะ Kidzooona สวัสดีค่ะรบกวนลูกค้าชั่วโมงทุกท่านโปรดตรวจสอบเวลาออกด้านล่างใบเสร็จหากออกเกินเวลาทำงาน
ไป เข้าไป
Kidzooona ขออนุญาตคิดค่าบริการเพิ่มค่ะขอบคุณค่ะ
ว้าว ไปขึ้นไปนู่น ฟ้า มา ไล่ไปเลย หล่นนะ นู่นนู่น ทางนู้น ฟ้ารอพี่เขาลงต่อนะ ไปขึ้นไปใหม่ ไปขึ้นทางโน้นขึ้นทางโน้นไป ถ้าเด็กก็สองร้อยหกสิบมั้ง ผู้ใหญ่คนละหกสิบ ไปเร็ว ไปปีน โหอยากเล่นกับพี่เขาเหรอ ไปนี่มานี่ขึ้นไป ไป ไปขึ้นไปลูก <laughs> ไปแล้ว ไม่ลง ทำดีๆ นั่งมานั่งมา ไปที่เดิม น่าเสีย ตามนี้ เข้ามาเร็ว โอ้ นู่นไปเล่นนู่นเลย ฟ้าลงนู้น เกิดอาการฝนตกนะคะทุกคนเสียงเลยดังหน่อย แม่ หนึ่งอันจึง ขายของค่ะ ความจุเยอะ โอ้ ไปซื้อของก่อนเร็ว นี่ ของ ส้ม แม่ย่าซื้อของ มะละกออยู่นี่ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ถ้าเราบายสีแล้วของจะมา ตรงนี้ อะไรลูก เข้ามาแม่ก็ทำอย่างเงี้ย ก่อน ไอศครีมค่ะ เอาไอศครีมที่หนึ่งค่ะ นี่คิดตังคิดตัง ใส่ได้เหรอลูก มันไม่ใช่ของใส่นะใส่ไม่ได้เห็นไหม เออเก็บไว้เก็บ นี่ใส่แค่ตรงนี้ก็พอ ไอศครีม อืม อืม โซนผักต่างๆของเด็กน้อย รับอะไรดีคะ ไอศครีมเหรอ นี่ ทำงี้ลูก คิดตัง เปิดเครื่องก่อน ตุ้ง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  โอเพน เอางี้ลูกชื่อ ตอนนี้มาเล่นกับลูกแล้วค่ะ สนุกใหญ่เลย ทำอะไรกินคะ โอ้โห โอ้โห กินน้ำนี่เทใส่นี่ พริกไทยเหรอ สุกยัง ดึง นี่สุกแล้วค่ะ มา ให้แม่กินเปล่า อ้าว ยังไม่สุกเหรอ ไมไมโครเวฟครับ อบอบผัก นี่ มีลูกค้ามาเพิ่ม เอากินเอง
กินคนเดียวอ่ะ
<laughs> เอาให้ย่ากินหน่อยค่ะ
รบกวนลูกค้ารายชั่วโมงทุกท่านโปรดตรวจสอบเวลาออกด้านล่างใบเสร็จหากออกเกินเวลาทางร้าน Kidzooona ขออนุญาตคิดค่าบริการเพิ่มครับ Kidzooona สวัสดีครับรบกวนลูกค้ารายชั่วโมงทุกท่านโปรดตรวจสอบเวลาออกด้านล่างใบเสร็จหากออกเกินเวลาทางร้าน
นี่
Kidzooona ขออนุญาตคิดค่าบริการเพิ่มครับ
นี่ขายของพี่ฟ้า คิดตังค์หน่อยเร็ว ปิ้ง สนุกใหญ่เลยเมื่อมันไม่ใช่ใส่ลูกกระตังนะลูก โอ้ยวันนี้ลูกค้าจะได้กินเมื่อไหร่เนาะ ค่ะ ดูทีฟาจะทำได้หรือไม่ ฮึบ ฮึบ ฮึบปีน ตรงนี้ไงลูกขึ้นตรงนี้นี่ ทีฟาขึ้นตรงนี้ เหยียบตรงนี้เร็ว <laughs> เอ้ยจมไปแล้ว อ้าว อ้าวอ้าว ช่วยดันตูดเอาไป ฮึบ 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 มีกิจกรรมให้ด้วย
น้องทากาวแล้วแปะลงไปได้เลยนะคะ
ไม่ถึง
ลงไปได้เลย
มีคนด้วยอ่ะ
เป็นอย่างไรบ้างล่ะคะเพื่อนๆ ของเล่นเยอะมากเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ละอย่างนี่หู
<laughs> ล้ม
น้องทีฟาชอบมาก แล้วก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ เล่นไม่หยุดเลย และที่สำคัญนะคะ ผู้ปกครองสามารถเข้าไปดูแลน้องอย่างใกล้ชิดได้ด้วยนะคะทุกคน แต่ต้องนำถุงเท้ามาใส่ด้วยนะคะ อ๋อ ผู้ใหญ่มีค่าเข้าด้วยนะคะ ราคา หกสิบ บาทค่ะ ก่อนที่ปัดจะปิดคลิปนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ PatFa Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย